โอเค ในรอบนี้เราอาจจะมาแปลกหน่อยนะ เพราะตอนนี้ <coughs> ผมก็มาพากย์นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้พูดในคลิปเนาะ ซึ่งซีรีส์นี้คือซีรีส์ทอยเราเคย cast กันไปแล้วแต่ผมซีรีส์นี้ผมอยากเริ่มต้นใหม่ก็เลย ขายตัวให้หมดสุ่มตัวให้หมดก็แค่นั้นแหละผมทำผมทำแค่นั้นก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยผมทำแค่นั้นเลย นะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็ได้เลือกเป็นทางด้านของ Easy Mode เนาะ เนาะซึ่งเกมนี้เอาง่ายๆครับมันคือมันคือ Tower Defense แต่แค่มี Skibidi แล้วก็ตัวละครจากเรื่อง Skibidi Toilet เข้ามานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้วางตัวอย่าง Speakerman นะครับ เป็นตัวต้นเกมที่เขาจะแจกให้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วไม่สามารถขายขายหรือเทรดได้นะและกันกันแบบกันแบบใช้อะไรไม่ได้นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีมีอะไรบ้างก็แค่อัพ Speakerman ตัน แล้วผมก็เดินไป เดินไปนะ ไม่รู้ทำอะไร เออ ไม่รู้ทำอะไรทำไปทำไมก่อนนะ คืออัดในมือถืออาจจะไม่ค่อยแบบ มีอะไรมากนะ ก็จะไม่มีซับ ผมเพิ่งอันนี้ ก็ถ้าผมลงไปในเกมก็ก็มันก็ละมือมือเลยแหละตอนนี้ผมก็ได้วาง Speakerman ไปทางหน้าประมาณสามตัว ผมก็ไม่ได้จดจ่ออะไรบ้าง แต่ตอนนี้ผมก็ไม่สนใจอะไรเลยพออัพเสร็จปุ๊บผมก็หนีไปเลยนะ แบบตอนนี้ผมบอกตอนนี้ผมพากย์โอ้ยหมดแล้วผมพากย์สด สดสดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ตอนนี้ครับ เราก็ได้เจอกับ Spider Toilet เนาะ แต่ตอนนี้ ซึ่งมันมีเลือดเยอะกว่าตัวอื่นแต่แล้วแต่เราเป็น Speakerman ที่แข็งแกร่ง กว่านั้น โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะตัดนี่ครับ นี่คือตอนที่ผมวางหมดแล้วนะ คือมันมันตัวรับซับเดิมๆอ่ะผมเลยวางหมดเลยตอนนี้ผมก็ได้น่าจะไปที่ค่าปรับเสียงแล้วก็ประมาณ ปรับเสียงแล้วก็กราฟิกมา นี่ เราจะได้เสียงแบบ แบบบอลลูนนะ อ่า โอ้น่าจะไปตอนใกล้บอลละ แต่ตอนนี้เวสิบเก้าแล้ว
ไม่โอ้ก็ยี่สิบแล้วโคตรเร็วเลย
ก็มี Skibidi มากมายออกมาอย่างแบบเยอะมากนะครับ
อ่ะ นี่อาจจะเป็นการคลิปที่
แบบเยอะ แบบเยอะเลย
แย่สุดหรือเปล่าวะ
ก็ช่วงแรก easy mode ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่า
ตอน นี้ ไม่ได้สปิเกอร์แมน
มันก็ easy ครับ ก็คือ easy เลย
ธรรมดา เอ่อมันอ่านว่าอะไรวะ
โอเคตอนนี้บอสน่าจะใกล้ผมมาแล้วแหละ
ปาร์เกอร์แมนหรือเปล่า
และนี่คือเสียงผมในระหว่างที่เล่น
แต่ไม่ค่อยได้แบบนี้นานแล้ว เลยอยากเริ่มต้นใหม่ก็เลยขายทุกตัวแล้วก็ สุ่มแล้วก็ลบแล้วก็ จะไปตัง อันนี้ ก็อยากทำอะไรนั่นแหละ เพราะผมก็อยากทำแล้ว กลับไปที่ ก็อยากทำ ไง เออ นี่ไม่ได้ว่าอะไร ผมเมาตอนนี้ผมเมามากเลยด้วย เออ เออ นิสัน เออเว้ยไอ้ไอ้นารอนารอประธานนารอเลย มาดิ มามา ตาย รอดไปเยอะขนาดนรกยังเอามึงไม่อยู่ ว่า เราต้องหาจุดยุทธจุดยุทธศาสตร์ดีๆ ในการฆ่าเจ้าบอส อ่า ยุทธศาสตร์ที่ผมว่าคือตรงนี้ ใช่ ว่าแน่ฆ่ามันได้ ก็วิละสองร้อยต่อตัวสิบห้าสิบสองร้อยคูณสิบห้าก็ได้ประมาณสองพัน ยังไม่นับ วิเพราะว่ามันมันเดินช้าได้เนี่ยไงมันต้องโดนหนักแล้ว โดนตอกสด นี่เอ้นี่โดนบอสบอสแกไม่รอดแน่ โดนตอกสดๆแน่ ตอกสดๆว่ามันใกล้ถึงแล้วว่าอีกสี่ตัวก็น่าจะ ไหวนะ โอ้ย ไงมันก็ไม่ได้ยากเกินตัวเราไปอยู่แล้ว เออ โอเคสมาลากูสมาลาเบอร์ มาลาเบอร์มาลาเบอร์โอเค เราก็มาแล้ว ตายแน่นอนนะ นี่มันเลย อย่าโล อย่า ระยะก็ขายทิ้งไป ขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้ง เราเพราะว่าเรากำจัดมันเลยดีกว่าเอ้ยแล้วผมจะวางตรงนี้ทำไม
อ่าโอเค
วางก็ได้
แล้วก็ใกล้จะปูมแล้วก็ปูม
yes โอเควันแมทได้สิบเราโอเคเราได้สามสิบนะแล้วเราตังค์ห้า
เรียบร้อย แค่นี้แหละแล้วก็
อ่ะกลับกัน
หลังจากนั้นผมก็ได้ลงรอบใหม่ เลือก easy เหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากนะครับ เลือก easy เล่นด่านเหมือนเดิม และก็ ใช่ ตายซะปูมร้อยครับ โอเค ตอนนี้เรามีตังค์ครบหนึ่งร้อยบาทแล้ว นี่คือการสุ่ม สุ่มนะครับ ซึ่งสุ่มครั้งหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยสิบครั้งใช้เก้าร้อยร้อยครับแนะนำช่วงแรกๆผมคิดว่าเราควรสุ่มหนึ่งร้อยไปเร็วๆก่อน เพราะเราไงเราก็เก็บเก้าร้อยอยู่ไม่ได้ครับ เนี่ยครับผมก็สุ่มไปแล้วผมก็ ติด basic ไว้โอ้เราก็ได้อย่างบราวสูตรคาร์บอนแบนมาครับไม่ได้รับแรเนาะสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมก็กระโดดดีใจ ครับเพราะผมได้ตัวต้นเกมมาแล้ว อาจจะเป็นตัวต้นเกมที่ดีผมเลยดู stat ครับ stat ถือว่าดีเลยทีเดียว เอาล่ะ ปิดคลิป